ผักปลอดภัย ผสมผสานกับการเลี้ยงสัตว์ และการทำประมงขนาดเล็ก แบ่งเป็นแปลงปลูกผักปลอดภัย แปลงพืชสวนครัวสี่ภาค การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี การเลี้ยงปลานิลจิตรลดาในร่องสวน และการทดลองเลี้ยงกบเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ ในการนี้พระราชทานพันธุ์กบทุ่งกุลา ให้แก่โครงการทหารพันธุ์ดี โรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบก เพื่อใช้ในการทดลองผสมข้ามสายพันธุ์กับกบท้องถิ่นจังหวัดนครนายก ให้ได้สายพันธุ์ที่ทนต่อสภาพภูมิอากาศของท้องถิ่น เจริญเติบโตเร็ว ให้น้ำหนักสูง เพื่อพระราชทานแจกจ่ายประชาชนผู้สนใจต่อไป กิจกรรมแปลงฝึกผลิตเมล็ดพันธุ์ของทหารพันธุ์ดี เรียนรู้เรื่องเทคนิคการผลิตเมล็ดพันธุ์ การสำรองเมล็ดพันธุ์พืช ลดค่าใช้จ่าย สามารถทำเกษตรได้อย่างยั่งยืน โดยให้เลือกพื้นที่ดินถมจากการขุดบ่อแก้มลิง ซึ่งเป็นดินดาน เป็นกรดสูง ทำให้ทหารพันธุ์ดีเรียนรู้เรื่องการปรับปรุงดิน การแก้ปัญหาเรื่องดิน รวมทั้งเป็นพื้นที่ทดสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ปุ๋ย โดยโครงการได้ทำปุ๋ยอินทรีย์จากของเหลือในโครงการ Waste to Zero ส่วนศูนย์ทดลองเลี้ยงแพะพระราชทาน เรียนรู้การเลี้ยงแพะ การผสมพันธุ์ และเป็นศูนย์ทดลองเลี้ยงแพะพระราชทาน ในการทดลองผสมข้ามสายพันธุ์แพะ เพื่อพัฒนาให้ได้สายพันธุ์แพะที่สามารถทนต่อสภาพอากาศในเขตภาคกลาง เติบโตเร็ว ให้เนื้อสูง จำหน่ายได้ราคาดี เป็นต้นแบบ และพระราชทานแก่ประชาชนต่อไป ทั้งนี้กรมปศุสัตว์ทูลเกล้าถวายแม่พันธุ์แพะพันธุ์บอร์ 4 ตัว ให้กับศูนย์ทดลองเลี้ยงแพะพระราชทาน เริ่มทดลองเลี้ยงและผสมพันธุ์เมื่อเดือนมิถุนายน 2565 ในการนี้ได้พระราชทานชื่อลูกแพะสองตัวชื่อว่า หมี่กรอบและข้าวมันไก่ตอน จากนั้น